แล้ววันนี้ค่ะครูเปิดโอกาสใครก็ตามไม่มีทุนเข้ามาค่ะทุกคนเปิดโอกาสค่ะให้กับคนไม่มีทุนนะคะก้าวเข้ามาค่ะลองติดต่อทีมงานเราคนไหนก็ได้ไม่ต้องติดต่อครูนะคะติดต่อทีมงานเราคนไหนก็ได้แล้วถามว่ารับทีมงานแบบไม่ใช้ทุนไหมอยากลองขายดูขายได้แบ่งกําไรให้นะคะไม่ได้เยอะนะคะแต่อยากให้คุณลองขายให้เป็นหลังจากที่คุณมีทุนคุณค่อยเริ่มลงทุนหลังจากที่คุณมั่นใจคุณค่อยเปิดบินโอเคไหม ครูเปิดโอกาสให้ทุกคนเลยนะคะคนป่วยอย่างครูทําได้แล้วทําไมคุณจะทําไม่ได้เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะคุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่ได้ป่วยแต่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีเงินหรือคุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่เรียนน้อยจบแค่ป .4 จบแค่ป .6 คุณอาจจะมาสร้างเงินล้านกับครูก็ได้ถูกต้องไหมคะจากคนที่ไม่มีทุนเลยครูเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาจากการไม่มีทุนเลยจริงๆนะคะเป็นรากหญ้าเลย ทุกวันนี้เขาจับเงินล้านไม่รู้กี่ล้านแล้วค่ะในแบรนด์นะคะเยอะมากทุกคนไปถามหาได้เลยว่าสิ่งที่ครูพูดจริงไหมนะคะเพราะครูไม่ขายฝันใครอยู่ละเอาความจริงมาพูดเพราะครูอยากให้ทุกคนจับต้องได้จริงนะคะจับต้องได้จริงไปกับครูได้จริงอันนี้ฝากไว้นะคะอยากให้ทุกคนลองค่ะลองก้าวเข้ามาแล้วสําหรับใครที่มีทุนเริ่มต้นสร้างกําไรนะคะมีทุนอยู่เริ่มต้นจากเล็กๆค่ะเริ่มต้นจากยังไม่ต้องเปิดบินแต่ไปดูว่าอันไหนที่อ่ะ สิบชิ้นแล้วมันพอเห็นกําไรลองขายดูอย่าเพิ่งเชื่อนะคะครูจะเริ่มทําการตลาดผ่านช่องทางหลายๆอย่างผ่านสื่อผ่านทุกอย่างที่ครูผ่านได้นะคะเพื่อให้ทุกคนได้ขายง่ายมากขึ้นมีหลายช่องทางมากขึ้นเพราะฉะนั้นใครที่มีทุนลงทุนใครไม่มีทุนลงแรงโอเคไหมคะแล้วเราจะจับมือกันไปเข้ามาซ้อมมือกันค่ะเข้ามาซ้อมกับครูนะคะเข้ามาไปด้วยกันเข้ามาเป็นพลังหนุนกันนะ